สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกากหมูกันนะคะ เราจะทำแบบสดนะคะ คือเราจะซื้อหนังหมู ที่ติดมันแบบนี้มานะคะ ก็คือจะหนาๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็มาหั่นขนาดตามชอบนะคะ แล้วก็มาล้างใส่น้ำเกลือใส่น้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อดับกลิ่นนะคะ ก็คือล้างสัก 2-3 น้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็มาปรุงเครื่องนะคะ ใส่ผงปรุงรส ครึ่งช้อน แล้วก็เกลือประมาณ1ช้อนนะคะ ก็ รสชาติตามชอบเลยนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ก็หนังหมูของเราก็จะประมาณ2กิโล ประมาณนี้ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ ใส่ตู้เย็นหมักทิ้งไว้นะคะ สัก 2-3 ชั่วโมงก็ได้เพื่อให้เครื่องปรุงนะคะ เข้าข้างในนะคะ จากนั้นเราก็เอามา ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำ เราไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่า มันเขาจะออกมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะใส่น้ำไปสักประมาณครึ่งแก้วนะคะ แล้วเราก็เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ แล้วเราก็พักทิ้งไว้นะคะให้เย็น พักทิ้งไว้ให้เย็น อันนี้คือแบบแห้งนะคะ หนังหมูแบบแห้งเนาะ เราจะทอด2แบบนะคะ พอพักทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเราก็จะเอามาทอดอีกทีหนึ่งนะคะ คือแบบสดเราจะทอด2รอบนะคะ เนี่ยค่ะ ทอดรอบที่2 เขาก็จะแบบพองกรอบค่ะ อันนี้แบบแห้งที่เราทำตากแห้งใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ อันนี้คือจะทอดง่าย คือแป๊บเดียวค่ะ ฟู ไม่กระเด็น แต่แบบนี้ต้องระวังนะคะ แบบสดเนี่ยคือเขาจะกระเด็นนะคะ ถ้าไฟแรงเนาะ ถ้าไม่อยากให้กระเด็นเนี่ยคือเราต้อง ไฟกลางเบานะคะ แล้วก็พยายามคนไปเรื่อยๆนะคะ
อันนี้แบบตากแห้งนะคะ
จนเขาหมดฟองเนาะทอดจนหมดฟองเขาก็จะกรอบ
อันนี้แบบหนังหมูติดมันสด แบบสด
ฟูแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ จะเอาไป ผัดใส่ผักใส่คะน้าเป็นคะน้าหมูกรอบ อันนี้เราจะผัดใส่ใบกระเทียมนะคะ เราจะกินกับอะไรก็อร่อยนะคะ เราไปกินกับส้มตำก็ได้ จะเอาไปผัดกะเพราก็ได้ ไปผัดคะน้าหมูกรอบหรือว่าตำน้ำพริกกากหมูอะไรประมาณนี้ค่ะ ทำน้ำพริกกากหมูอร่อยมากนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำให้ดูเนาะ วันนี้เราจะไปทำกินกับส้มตำแทนนะคะ กินกับอะไรก็อร่อยนะคะ กรอบๆกรุบๆทำง่ายค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ คือขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลย เราสามารถทำกากหมูกินเองที่บ้านนะคะ เราอยู่ต่างประเทศเนาะ คือทุกอย่างจะทำเองได้เนี่ย คือก็พยายามทำกินเองนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีขายเหมือนบ้านเราเนาะ แต่ทำกินเองเราก็อร่อยของเราเนาะ หนังหมูนี่ในห้างซิตี้กรอสมีนะคะ หนังหมูเนาะ ถ้าอยู่สวีเดนนะคะ ในห้างซิตี้กรอสมีขายนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ติดมันเยอะขนาดนี้นะคะ
ต้นกระเทียม นี่ต้นกระเทียม
ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ทำง่ายมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ